สวัสดีครับ พบกันเนี่ยนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ วันนี้ผมก็มาพูดถึงตัว Spanning Tree Protocol ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัว Rapid Spanning Tree Protocol หรือว่าตัว RSTP นั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น standard จะเป็น IEEE 802.1W นะครับ ครั้งก่อนที่ผมพูดไปเนี่ยจะเป็นIEEE 802.1D หรือว่าตัว Classic Spanning Tree Protocol ซึ่งความแตกต่างก็คือตัว Rapid Spanning Tree Protocol เนี่ยจะมีspeed ที่ไวขึ้นกว่าเดิม หมายถึงว่ากลับมาในภาวะที่ forwarding เนี่ยได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะสังเกตถ้าเปรียบเทียบเนี่ยจะขาดขั้นตอนตัว listening ไป จะตัดทิ้งไปขั้นตอนหนึ่งโอเคไหมครับมาดูผมสาธิตแล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพมากขึ้น <coughs> มาดูนะครับ จากเดิมเนี่ยสวิตช์3ตัวนี้เป็น Cisco นะครับ ซึ่งมีการ enable spanning tree protocol อยู่แล้วเอาผมโชว์ให้ดูกันนะครับ ผมโชว์ spanning tree ให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าไปดูตรงโหมดเนี่ยจะเป็นโหมด IEEE เห็นไหมครับ spanning tree enable protocol เป็นตัวนี้ IEEE นะครับผมลองดู PC สามารถติดต่อเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ successful เห็นไหมครับถ้าผมสาธิตว่าเซตนี้down ไปนะครับ ซึ่งขั้นตอนของตัว Classic Spanning Tree Protocol เนี่ยจะมี boxing listening learning forwarding นะครับ มันจะคำนวณจนกว่าตรงนี้จะกลับมาเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งใช้เวลาพอสมควร โอเคไหมครับ อาจจะประมาณสัก 50 วินาทีหรือว่า 1 นาทีโดยประมาณกว่าจะตัวนี้กลับมาภาวะปกติได้ ทีนี้ถ้าผมต้องการให้มัน up มาได้ไวขึ้นนะครับเป็นต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ อาจต้องคอยแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากเขียวว่าเนี่ย ผมจะลองเปลี่ยนโหมดของตัว spanning tree เนี่ย ไปเป็นโหมด Rapid Spanning Tree Protocol แทน โอเคไหมครับ ลองดูยังไม่ได้นะครับปิงไม่ได้อยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อาจจะนานนิดนึง เนื่องจากว่านานเกินไปโอเคได้มาแล้วโอเคนะครับ คืออันนี้เป็นระบบ redundant นะครับ ต้องใช้เวลาในการคำนวณนิดนึง ทีนี้ถ้าต้องการให้มันไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะ โอเค ผมจะไล่เปลี่ยนทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เป็นโหมด Rapid นะครับ ผมก็ไป config การเปลี่ยนโหมดเป็น Rapid เนี่ยง่ายมาก ก็พิมพ์spanning tree นะครับ โหมด Rapid PVST ทีนี้เป็น Cisco ใช้คำนี้นะครับ Switch Cisco นะครับ ผมก๊อปให้นะครับใช้เป็น spanning tree mode Rapid PVST โอเคนะครับแค่นี้ง่ายๆแค่นี้ครับลองดูทำให้ครบทุกตัวนะครับ Tree mode PV ตัวเทียบ Rapid โอเคนะครับให้ครบทุกตัวนะครับ นะครับนี่ผมเปลี่ยนครบทุกตัวแล้ว ทดสอบว่าเปลี่ยนโหมดทั้งหมดหรือยังนะครับ show spanning tree นะครับ จะ VLAN ไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้มีแค่ VLAN เดียวก็เปลี่ยนเป็นโหมด RSTP แล้ว นะครับ ดูตัวต่อไป ตัวนี้ก็เป็นโหมดแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค ผมสาธิตเหมือนเดิม อันนี้เคลียร์กันนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับเอา PC ติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ successful นะครับ ก็จะมาดูว่าตรงนี้จะอัพไปขึ้นกว่าเดิมไหม ดูนะครับแป๊บหนึ่งปุ๊บคำนวณดูนะครับ ลองดู โทษทีครับ ยังไม่ได้นะครับ อาจจะติดปัญหานิดนึงเดี๋ยวลองดู พอดีว่า Packet Tracer จะมี bug นิดนึง โอเค อัพไวเลยนะครับ เอาใหม่ก็เอาใหม่ นะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ เขียวไวเห็นไหมครับ ผมก็ทดสอบ อันนี้อยากให้เห็นภาพว่า Rapid Spanning Tree เนี่ย อัพได้ไวขึ้นกว่าเดิม แต่ว่า packet จะมี bug นิดหน่อยแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ อีก command ที่ผมจะเสริมก็คือว่า ถ้าเป็นในส่วนของพอร์ตที่เป็นพอร์ต access ที่ไม่ใช่พอร์ต trunk นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเราทดสอบปิดเปิด power นะครับ ปิดนะครับ พอเปิดเนี่ยสังเกตว่า กว่าจะเขียวนี่นานเห็นไหมกว่าจะ up นี่นานใช่ไหมครับ ผมปิดใหม่ นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการให้พอร์ตนี้ up ไวเราสามารถใช้ command ว่า spanning tree port fast นะครับ เราไปเซตที่พอร์ตที่เป็นพอร์ตที่ต่อเป็น access port อันนี้เป็นพอร์ต0/3ผมก็พิมพ์นะครับ spanning tree port fast นะครับ เซตง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นการเซตแบบเจาะจงแค่พอร์ตเดียวนะครับ ไว้ตรงนี้กันนะครับ อันนี้เป็นการบอกว่าที่พอร์ต0/3ของสวิตช์ตัวนี้ไม่ต้องสนใจ spanning tree นั่นเองนะครับ ดูนะครับ เอาใหม่ ปิด power นะครับ เปิด up ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็สามารถทำให้สวิตช์ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ สามารถ forward frame ได้ไวขึ้นกว่าเดิม โอเคไหมครับ ก็หวังว่าวันนี้คงมีประโยชน์พอสมควรนะครับ ก็ย้ำอีกนิดนึง Rapid Spanning Tree จะเขียนก็ได้นะครับ Rapid นะครับ Spanning Tree Protocol หรือว่า RSTP ก็ได้นะครับ จะมี 3 stage คือ discarding learning forwarding นะครับทำงานได้กลับมาสภาวะ forwarding ได้ไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ command ในการเปลี่ยนก็ตัวนี้นะครับ Spanning Tree Mode เป็น Rapid PVST นะครับ โอเคครับ ไว้พบกันโอกาสหน้า ขอบคุณครับ